อ่าอันนี้ผมลืมบอกว่ามันสามารถตั้งได้ทั้งแฟลตแล้วก็ sharp นะ สวัสดีครับวันนี้นะฮะมาอยู่กับผมเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมก็จะมีสินค้าหนึ่งตัวมารีวิวนะฮะซึ่งไม่ใช่กีตาร์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องตั้งสายนะฮะจูนเนอร์นะครับผมตัวนี้จะรุ่น เจ เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นสีดำนะฮะอ่าเป็นของ JOYO นะฮะตัวนี้นะฮะอ่าตัวนี้ก็เดี๋ยวผมบอกสเปคก่อนเลยนะฮะสเปคของมันก็จะมีตัวเฮิร์ตนะฮะสามารถปรับต่ำสุดได้ สี่ร้อยสิบ นะฮะสูงสุดได้ สี่ร้อยห้าสิบ เฮิร์ตนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็เป็นแบบว่าสามารถหนีบตั้งสายได้แล้วก็เป็นไมค์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ อ่ารูปทรงของมันก็เป็นสีดำนะ ข้างในกล่องก็จะมี ถ่านมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับเป็นแมนนวลนะครับ นี่ฮะเป็นรูปทรงนะครับสีดำนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะตัดขอบสีเขียวปุ่มก็จะเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ นี่ฮะตัวนี้ฮะตัวปุ่มของมันนะเริ่มจากตัวนี้ก่อนตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะฮะจะเป็นคลิปแล้วก็ไมค์นะครับถ้าเราแบบว่าอยากหนีบโดยการตั้งสายหนีบบนหัวกีตาร์เนี่ยก็ปรับไปที่คลิปนะหรือว่าถ้าเราอยากใช้ไมค์ โดยที่ไม่ต้องหนีบก็เอามาวางไว้ตรงโฮซาวตัวนี้นะแล้วก็สามารถ ดีดเพื่อตั้งสายได้นะครับถัดมาจะเป็นปุ่มปิดเปิดนะฮะ อ่ากดค้างไว้ อ่ากดค้างไว้ก็จะจะเปิดแล้วก็ปิดนะฮะแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเลือกโหมดนะฮะอันนี้จะมีอยู่ห้าโหมดนะมี achromatic นะฮะแล้วก็มีกีตาร์เบสอูคูเลเล่แล้วก็ไวโอลินนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็น อ่าตัวปรับเฮิร์ตของมันนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองใส่ถ่านให้ดูแล้วกันนะครับ ถ่านก็เป็นถ่านนาฬิกานะฮะ นี่ฮะผมมีถ่านส่วนตัวผมนะฮะตัวนี้ใช้บ่อยครับใช้บ่อย สามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับ อ่ะโอเค ปึ๊บ อ่ะเปิดเลย โอเคติดแล้วนะฮะ นี่ฮะรูปทรงของมันนะครับก็เริ่มมาด้วยที่เขาจะปรับไป สี่ร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะซึ่งจะเป็นมาตรฐานสากลของจูนเนอร์นะครับให้ปรับไปที่ สี่ร้อยสี่สิบ หรือใครอยากจะปรับอ่าต่ำต่ำสูงก็แล้วแต่คุณเลยนะครับแล้วแต่ความสะดวกนะฮะแล้วก็กดตัวนี้นะฮะก็จะเป็นการปรับโหมดนะครับ อ่าตัวตัว C ก็จะเป็น custom นะฮะตัว G เป็นกีตาร์นะฮะตัว B เป็นเบสตัว V เป็นไวโอลินแล้วก็สุดท้ายเป็นตัว U เป็นอูคูเลเล่นะครับ สามารถเลือกได้นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราลองมาทดสอบให้ดูกับกีตาร์โปร่งผมจะลองแบบสองแบบนะฮะเริ่มจากแบบแรกผมจะตั้งเป็นคลิปนะฮะโดยการหนีบแล้วก็ตั้งสายดูมาดูว่ามันจะตอบสนองความถี่ได้ดีแค่ไหนนะฮะแล้วก็แบบที่สองเป็นแบบไมค์นะครับผมจะหนีบไปตรงขากางเกงผมเนี่ยแล้วก็ตั้งนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกัน
A few moments later.
อ่าตอนนี้ฮะผมก็หนีบบน คอกีตาร์แล้วซึ่งตอนนี้นะสายกีตาร์ผมทำให้มันเพี้ยนแล้วนะฮะนี่ฮะ โอ้โหไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยอ่าผมมาเริ่มจากการตั้งสาย ล่างสุดนะสายหนึ่งนะฮะผมตั้งเป็น E นะครับ นี่ฮะ นี่ผมดีดครั้งเดียวนะ เห็นไหม อาจจะตั้งไม่ตรงมากเท่าไหร่นะฮะ อ่ะต่อไปเป็นสายสองนะตั้งเป็นตัว B นะครับ อันนี้เป็น A flat อยู่อ่าอันนี้ผมลืมบอกว่ามันสามารถตั้งได้ทั้ง flat แล้วก็ sharp นะ อันนั้นเป็น A sharp A sharp ผมพูดผิด อ่ะปรับขึ้นไปครึ่งเสียงฮะ สังเกตว่าผมดีดครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วผมปรับเนี่ยไอตัวหลอดนี่มันจะขึ้นเลยคอยดูนะ สายสามผมปรับยากนิดนึง เห็นไหม อ่า อ่า นี่ตั้งเป็น A นะครับ ต่อไปสายสุดท้ายนะโอ้เพี้ยนหนักเลย ตั้งเป็น E อ่าน่าจะได้ละ โอเค เนี่ย สายกีตาร์บางคนอาจจะหย่อนยานนะฮะต้องคอยตั้งนิดนึงแต่ตัวนี้ก็จับขึ้นความถี่ได้ดีนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม อ่า อ่าเดี๋ยวต่อไปผมจะลองตั้งแบบเป็นไมค์นะซึ่งการตั้งเป็นไมค์เนี่ยตั้งได้เฉพาะกีตาร์โปร่งนะกีตาร์ไฟฟ้าไม่สามารถตั้งได้นะถ้าเป็นกีตาร์ไฟฟ้าแนะนำให้เป็นแบบคลิปแบบหนีบดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับได้
A few moments later.
อ่าตอนนี้นะฮะเป็นแบบไมค์แล้วนะครับโลเนี่ยว่าเวลาผมพูด ก็คือต้องใช้ต้องใช้ความเงียบในการตั้งสายนะผมจะลองตั้งสายแรกก่อนนะครับ อ่ามันอาจจะไม่ดีเท่าตัวหนีบนะเพราะว่าไมค์มันอยู่ตรงนี้นะฮะหนีบผมคิดว่าหนีบน่าจะดีกว่านะแต่ก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะครับถ้าใครไม่อยากหนีบนะ ผมจะลองตั้งคร่าวๆก่อนนะครับ อ่ะนี่แหละลองมา ตั้งอีกทีหนึ่ง อ่าก็พอพอได้นะผมคิดว่า พอได้อยู่ อ่ะ ไม่เพี้ยนละ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะก็ผมก็จะบอกว่าการที่เราจะตั้งเนี่ยแนะนำเป็นแบบหนีบเป็นคลิปหนีบดีกว่านะครับหนีบกับบนคอกีตาร์เนี่ยมันจะให้คลื่นความถี่ที่ดีกว่านะเพราะว่าถ้าเรามาตั้งแบบเนี้ย ไอตัวนี้รูไมค์ค่อนข้างที่จะเล็กมันต้องอยู่แบบว่าเสียงเงียบๆจริงๆนะถึงจะตั้งได้นะครับอ่าเพราะว่าถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยมันจะทำให้เสียงเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปกวนในการตั้งสายได้นะแนะนำเป็นแบบคลิปหนีบนะฮะหนีบก็แค่กดตรงนี้เอง กดขึ้นไปนะฮะโลเนี่ยไม่ไม่ดังละเพราะว่าเราปรับเป็นคลิปแล้วสำหรับใครที่สนใจจูเนอร์นะหรือว่าเครื่องตั้งสาย JOYO นะฮะรุ่น JMT-01 ตัวนี้นะครับสามารถอ่าทักไลน์มาได้นะอ่าเรามี contact อยู่นะฮะเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนะครับ ทักมาได้เลยแล้วก็สามารถซื้อได้ที่ลิงก์อ่า website นะฮะของร้านแล้วก็ Lazada Shopee นะครับ สามารถเข้าไปซื้อได้นะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับอ่าใครดูจบแล้วนะอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะกับสินค้าตัวใหม่อ่าวันนี้ผมลาไปก่อนนะสวัสดีครับ